ช่วง Smart Tips by Smart Tech สนับสนุนโดย ฟิล์มกรองแสง Smart Tech
มีบอกทางผิดปะเนี่ย ขับวนมาหลายรอบแล้วนะ เมื่อไหร่จะถึงอ่ะ
ไม่ผิดหรอกเลี้ยวๆไปเนี่ยเดี๋ยวก็ถึงแล้วบ่นได้ เอางี้มาเล่นเกมกันดีกว่าจะได้ฆ่าเวลาจะได้ไม่ต้องเบื่อด้วย
เล่นเกมเหรอ
อืม
เกมอะไรอ่ะ
เออเกมบุรีแล้วกัน
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ถ้าแพ้ทำล่ะ
โดนตีเหม่งจบปะอืมอ่ะให้เริ่มก่อนเลย
ราชบุรี
ชลบุรี
เพชรบุรี
ลพบุรี อ่ะแพ้อ่ะช้าแพ้เลย
เฮ้ย อ๊ะไม่เอา ฉันไม่เล่นแล้ว
เอ้าทำไมล่ะอ่าเปลี่ยนก็ได้อานาโนก็ได้ง่ายๆ
นาโนนี่นะง่าย
เออนาโนเนี่ยเยอะแยะ ให้เริ่มก่อนเลยอ่ะ
เออก็ได้ เสื้อนาโน
กางเกงนาโน
ลูกฟุตบอลนาโน
ฟิล์มนาโน
มัน
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยลูกฟิล์มกรองแสงนาโนมันมีที่ไหนล่ะ
มีดินี่ไปอยู่แบบยุคไหนมาเนี่ยไม่รู้ฟิล์มนาโนเขามีมาตั้งนานแล้วไม่รู้หรอ
จริงเหรอ
นี่ก่อนจะอธิบายถึงเทคโนโลยีที่เป็นเรื่องของนาโนนะครับซึ่งหลาย ๆ ท่านก็คงจะได้เห็นได้ยินข้อมูลว่ามีการพัฒนาการกับสินค้าอื่นๆมามากมายนะครับ แต่นี้เกี่ยวกับฟิล์มกรองแสงเนี่ยเริ่มต้นเลยนะในปี 1960 เนี่ยนะฮะ 1960 เนี่ยเราผลิตฟิล์มขึ้นมาได้ด้วยระบบการใช้สี นะครับผสมเข้าไปในกาวแล้วก็เคลือบบนพลาสติกโพลีเอสเตอร์แล้วก็อีก 30 ปีต่อมานะครับเราก็เริ่มใช้ลักษณะที่เป็นโลหะ มาเป็นส่วนประกอบทำให้ตัดขึ้นความร้อนได้มากขึ้นกว่าในยุคแรกนะครับ เราก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 นี่แหละครับที่วิทยาการในเรื่องของนาโนนะครับซึ่งหมายความว่าเราพยายามหาวัสดุ นะครับที่มีความเล็กขนาด1ส่วนพันล้านส่วนเนี่ยนะครับ1 10 ยกกำลังลบ 9 เมตรเนี่ยนะครับ เพื่อมาเคลือบกับแผ่นโพลีเอสเตอร์แทนการใช้สีแทนการใช้โลหะ เหมือนที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับในปัจจุบันนี้ก็เลยมีฟิล์มนาโนเทคโนโลยีกับเขาเหมือนกันนะครับในคำว่านาโนเนี่ยนะครับที่เราไปเคลือบอยู่บนผิวโพลีเอสเตอร์ได้เนี่ยคุณสมบัติที่แตกต่างและโดดเด่นเลยนะครับคือมันไม่สะท้อนเงาเหมือนตัวที่เป็นโลหะ นะครับที่หนึ่งนะครับอันที่สองเนี่ยมันสามารถจะตัดคลื่นตัวการสำคัญที่เกิดความร้อนนะคืออินฟราเรดเนี่ยได้เกือบหมดเลย ซึ่งในขณะที่ฟิล์มในสมัยเก่าๆไม่ว่าจะเป็นฟิล์มสีสีแบบยุคแรกและยุคโลหะนะครับจะกันคลื่นความร้อนตัวนี้ได้อยู่ไม่เกิน 60% เท่านั้นเองนี่คือสูงสุดเงามากเลยนะฮะแต่กันได้แค่ 60 แต่นาโนเทคโนโลยีเมื่อเราเคลือบไปแล้วนะครับบนผิวฟิล์มนั้นจะกันได้ถึง 99% UV 99% อินฟราเรด 99% ความเข้มก็แล้วแต่ที่ผู้บริโภคจะเลือกใช้ นะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่สำคัญของนาโนเทคโนโลยี วัสดุที่เขานิยมใช้ในยุคปัจจุบันของฟิล์มที่เป็นนาโนก็คือพวกเซรามิก นะครับคาร์บอนนะครับพวก ATO หรือ Antium Tin Oxide และก็ ITO หรือ Indium Tin Oxide ซึ่งวัสดุเหล่านี้คือเป็นวัสดุที่เป็นระดับนาโนทั้งนั้นเลยนะครับ